วันพระเวลาบ่ายโมงพระเจริญกำลังสอนกรรมฐานให้ญาติโยมอยู่ที่ศาลาหลังเก่าที่เทวดาบอกแม่ชีก้อนทองว่าต่อไปจะถูกรื้อแล้วสร้างเป็นศาลาหลังใหม่ราคาแปดล้าน เนื่องจากพ้นฤดูทำนาญาติโยมจึงมาเข้ากรรมฐานกันมากขึ้น เดินจงกรมและนั่งภาวนาในช่วงเช้าแล้ว ช่วงบ่ายเป็นการสอบอารมณ์ซึ่งสมภารวัดป่ามะม่วงจะซักถามอย่างละเอียดว่าผู้ปฏิบัติมีสภาวะธรรมอย่างไรเกิดขึ้นบ้างเป็นต้นว่า อาการพองยุบชัดไหมขณะนั่งมีเวทนาหรือไม่ จิตตั้งมั่น หรือซัดส่ายเป็นประการใดดังนี้เป็นต้น ขณะที่ท่านกำลังสอบอารมณ์นางแต้มอยู่นั้น ชายหญิงสูงอายุ เดินเข้ามากับเด็กสาวรุ่นหน้าตาสะสวยพระเจริญคิดตรงกับญาติโยมว่า ตากับยายพาหลานมาวัด คนทั้งสามเข้ามานั่งต่อหน้าสมภารแล้วกราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง คนเป็นหลานสาวกราบได้สวยงามจนผู้ที่นั่งณที่นั้นพากันชื่นชมในใจว่า ตายายสอนหลานได้ดีเหลือเกินครั้นแล้วคนเป็นตาก็กล่าวแนะนำตัวเองว่า ผมชื่อนายปุ่นอายุเจ็ดสิบแปดมากับภรรยาเก่าและภรรยาใหม่ครับอ๋อนี่ภรรยาใหม่หรอกหรือ อาตมานึกว่าหลานสาว พระเจริญพูดขึ้นท่านคิดว่าสาวรุ่นผู้นี้เป็นหลานสาวของนายปุ่นเหมือนกับที่ญาติโยมคิด ฟังนายปุ่นบอกกล่าวพวกโยมผู้ชายพากันคิดในใจว่าลุงคนนี้เก่งเหลือเกินแก่แล้วยังได้สาวขบเพาะมาเป็นเมีย แต่โยมผู้หญิงคิดว่า ตาเฒ่าหัวงูแก่แล้วก็ยังไม่เจียมสังขารเอาเด็กคราวหลานมาทำเมีย ไม่ใช่หลานสาวหรอกครับ เขาเป็นเมียเก่าของผมอายุสิบห้าส่วนเมียใหม่คือคนอายุเจ็ดสิบสอง นายปุ่นชี้แจงคราวนี้ทั้งโยมชายและโยมหญิงทั้งพระต่างคิดตรงกันว่า สงสัยตาคนนี้ แก่แก่จนหลงถึงได้พูดจาเลอะเลือนเลื่อนเปื้อนถึงปานนั้น เสียงโยมผู้ชายถามขึ้น ลุงบอกใหม่สิคนไหนเมียเก่าคนไหนเมียใหม่กันแน่ คนนี้เมียเก่าครับ ชื่อสะอิ่ง อายุสิบห้า ส่วนเมียใหม่ ชื่อทองคำ อายุเจ็ดสิบสอง นายปุ่นยืนยันและชี้ตัวได้ตรงกับที่พูด ทำไมเมียเก่าถึงเด็กกว่าเมียใหม่ล่ะโยม พระเจริญถาม ดูท่าทางนายปุ่นคงไม่ได้พูดเล่นเป็นแน่ ครับ ผมกำลังจะอธิบายให้ท่านสมภารฟังอยู่พอดี แล้วก็จึงอธิบายว่า แม่สะอิ่งเป็นภรรยาเก่าผมในชาติที่แล้ว ถ้าเขายังอยู่ก็อายุเจ็ดสิบห้า แต่เขาตายไปเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ก็สามสิบหกปีมาแล้ว เขาบอกไปตกนรกมายี่สิบปี แล้วมาเกิดใหม่ ตอนนี้อายุสิบห้าครับ ได้ฟังนายปุ่นพูดเช่นนั้น ทุกคนก็หูผึ่ง เพราะอยากรู้เรื่องเมืองนรกมานานแล้ว เสียงนางแต้มถามขึ้นว่า เมืองนรกมีจริงหรือหนู แล้วทำไมหนูถึงไปตกนรกล่ะ เพราะหนูทำกรรมชั่วช้าลามกสิจ้านา ชาติที่แล้ว หนูเป็นคนใจบาปหยาบช้า ขี้ลักขี้ขโมย ไปบ้านไหน ต้องลักข้าวของเขาติดไม้ติดมือมาด้วยทุกครั้ง แต่ไม่มีใครสงสัย เพราะเห็นหนูเป็นเมียพี่ปุ่น พี่ปุ่นเขาก็ดีกับหนูเหลือเกิน ถ้าไม่ได้เขาช่วย หนูคงไม่ได้กลับมาเกิดในโลกมนุษย์เร็วอย่างนี้ เพราะยมบาลเขาคาดโทษไว้ว่าหนูจะต้องอยู่ในนรกถึงร้อยปี แต่เพราะพี่ปุ่นเขาช่วยจึงได้ไปตกนรกแค่ยี่สิบปี หล่อนเล่าความเป็นมาแล้วหันไปมองสามีในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ ด้วยสายตาที่บ่งบอกถึงความรักใคร่และกตัญญูรู้คุณ โยมผู้ชายนึกอิจฉาบุรุษสูงวัยที่สาวน้อยคราวหลาน เรียกเขาพี่แทนที่จะเป็นตา หนูไปลักของอะไรเขาเข้าล่ะ ถึงได้ตกนรกตั้งร้อยปี พระเจริญถามรู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวเพราะท่านเองสมัยเมื่อเป็นเด็กก็ลักเงินยายเป็นประจำทั้งลักเงินและลักของเอาไปขาย โกรธใส่กระดูกปู่ย่าตาทวดท่านก็ขโมยไปขายเอากระดูกไปเททิ้งในแม่น้ำเจ้าพระยา และจะตกนรกไหมนี่ ท่านยังกังขา ลักของเขามากมายเลยจ้าหลวงพ่ออย่างเช่นบ้านไหนมีงานหนูก็จะไปช่วยงานแล้วก็จะลักพริกหอมกระเทียมใส่ชายพกกลับมาบ้านพี่ปุ่นเขาเป็นคนร่ำรวยมีคนนับหน้าถือตาแล้วหนูก็เป็นเมียเขาจึงไม่มีใครสงสัยว่าหนูจะเป็นขโมยพี่ปุ่นเองก็ไม่รู้เขาเป็นสามีที่ดีมากคำน้อยก็ไม่เคยว่าให้หนูต้องเจ็บช้ำน้ำใจ ไม่เคยมองหนูในแง่ร้าย จึงไม่รู้ว่าหนูนี่แหละขโมยโตฉกาจ ช่างเป็นสามีที่ดีเหลือเกิน จริงไหมจ้าพี่ทองคำหล่อนถามภรรยาคนใหม่วัยเจ็ดสิบสองของสามี จริงจ้ะท่านสมภารไม่งั้น ฉันคงไม่แต่งงานกับเขา พ่อแม่ฉันก็ไม่อยากให้แต่งงานกับพ่อม่ายลูกติดเมียเขาตายได้ห้าปีเขาจึงมาขอฉันแต่งงานมีลูกใหม่อีกห้าคนลูกเก่าสี่คน นางทองคำเล่า แค่ลักพริกหอมกระเทียมก็ต้องตกนรกถึงร้อยปีใช่หรือ สมภารวัดป่ามะม่วงถามหากเป็นเช่นนั้นจริงท่านเห็นจะต้องไปตกนรกนานกว่านางสะอิ้งเป็นแน่ มีมากกว่านั้นจ้ะหลวงพ่อหนูเป็นขโมยที่โชคดีมากคือลักของคนอื่นแต่ไม่มีใครสงสัย หนูก็เลยได้ใจทำความชั่วมากขึ้นคนที่โชคดีในการทำชั่วนั้นแท้จริงแล้วเป็นคนโชคร้ายที่สุด อย่างเช่นครั้งหนึ่งหลานชายพี่ปุ่นเขาบวชหนูก็ไปช่วยงานเขาแล้วก็ไปลักทองบ้านงานมา เป็นสายสร้อยหนักสี่บาทซึ่งเขาเตรียมไว้ให้นาคใส่วันแห่รอบโบสถ์พอสร้อยหายคนเขาก็อลเวงเพราะไม่มีจะให้นาคใส่ หนูก็เลยไปโทษว่าหลานชายพี่ปุ่นขโมยไป เพราะหลานคนนั้นจนกว่าเพื่อน เจ้าของบ้านเขาก็เชื่อหนูพากันทุบตีหลานคนนั้นจนหัวร้างข้างแตก ไม่มีใครรู้ว่าคนขโมยสร้อยคือหนู ยิ่งไปกว่านั้นที่ยมบาลบอกว่า หนูบาปมากคือไปลักข้าวเขา ไม่มีผู้ใดสังเกตว่าพระเจริญสะดุ้งนิดหนึ่งเมื่อนางสะอิ้งเล่ามาถึงตอนนี้ ลักมากไหม คนเป็นพระถามสาวน้อยวัยสิบห้า คือหนูไม่ได้ลักเองหรอกจ้าหลวงพ่อแต่หนูใช้ลูกจ้างไปลัก หนูมีลูกจ้างห้าคนมาจากภาคอีสานมาช่วยทำนาให้ค่าจ้างคนละยี่สิบบาทต่อปี สมัยนั้นข้าวเกวียนละสี่สิบบาทจ้ะ หล่อนอธิบาย แล้วโยมปุ่นไม่รู้หรอกหรือ ท่านถามบุรุษวัยเจ็ดสิบแปด ไม่รู้เลยครับท่านผมอยู่บ้าน ให้แม่สะอิ่งเข้าไปเฝ้าโรงนากับลูกจ้างเขาขยันขันแข็งทำงานโตเป็นเกลียว ในความรู้สึกของผมเห็นว่าเขาเป็นคนดีมากคนหนึ่ง บุรุษวัยเจ็ดสิบแปดกราบเรียน พี่ปุ่นไม่รู้หรอกจ้าหลวงพ่อเพราะหน้าที่เกี่ยวข้าวหนูจะเป็นคนไปคุมลูกจ้างอยู่ที่โรงนา นอนที่กระท่อมในนาเลยเพราะอยู่ไกลจากบ้าน ระหว่างที่อยู่นาก็จะใช้ลูกจ้างไปลักข้าวในนาของคนอื่นที่เขาเกี่ยวแล้วมัดเป็นฟ่อนๆเตรียมขนเข้าลาน หนูทำอย่างนี้ทุกปีโดยไม่ได้นึกถึงบาปบุญคุณโทษ เพราะหนูไม่เชื่อว่าเวรกรรมมีจริง ยิ่งเรื่องนรกสวรรค์หนูยิ่งไม่เชื่อใหญ่พอไปตกนรกถึงได้รู้ ทีนี้ใครจะมาบอกว่านรกไม่มี หนูขอเถียงขาดใจเลยเพราะได้ไปอยู่มาแล้วถึงยี่สิบปี หนูเป็นอะไรตายล่ะ นางโถถาม ออกลูกตายจ้ะตายทั้งกลมตอนอายุสามสิบเก้า คือหนูมีลูกสี่คนอายุห่างกันคนละปีตอนท้องคนที่ห้านั้น คนโตอายุสิบหกคนเล็กสิบสามหนูก็คิดว่าคงหมดแล้วจู่ๆก็ท้องขึ้นมา แล้วไม่รู้เป็นยังไงพอตั้งท้องลูกคนนี้มันจะรู้สึกใจคอไม่ดีเลย ครั้นท้องแก่ก็ถึงหน้าเกี่ยวข้าว จึงออกไปอยู่โรงนาทั้งที่ใจคอไม่สบาย มันมีลางสังหรณ์ว่าจะไม่ได้กลับมาบ้านอีก เลยเอาทองมั่นไปด้วย ตอนพี่ปุ่นเขามั่นหนูเขาซื้อทองสายสะพายหนักเส้นละแปดบาทให้สองเส้น หนูก็เอาไปไว้ที่โรงนาด้วย วันหนึ่งก็เกิดความกลัวว่าลูกจ้างห้าคนจะมาลักทองไป จึงใช้ให้ลูกจ้างไปขโมยข้าวในนาคนอื่นและหนูก็แอบนำทองไปฝังไว้ที่ใต้ต้นกระทุ่ม คืนนั้นก็เกิดปวดท้องจะคลอดลูก ก็ให้ลูกจ้างสองคนมาตามพี่ปุ่นไปที่โรงนา พี่ปุ่นเดินทางมายังไม่ทันถึง หนูก็ตายไปเสียก่อน ตายปุ๊บก็ไปเกิดในเมืองนรกเลยหรือ พระเจริญถาม จ้ะหลวงพ่อหนูรู้หมดว่าเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่พี่ปุ่นมาถึงแล้วก็ร้องไห้ หนูก็เห็นร่างของตัวเองนอนตายพร้อมกับลูกในท้อง แล้วก็มียมบาลมาพาตัวไป หนูเห็นลูกจ้างช่วยกันหามศพหนูกลับบ้าน พี่ปุ่นก็จัดงานศพให้อย่างดี ช่วงที่หนูอยู่ในเมืองนรกนั้นพี่ปุ่นเขาก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ พี่ปุ่นช่วยเล่าให้หลวงพ่อฟังหน่อยว่าตอนฉันตายน่ะพี่ทำอะไรบ้าง สาวน้อยวัยสิบห้าบอกสามีวัยเจ็ดสิบแปด ญาติโยมต่างฟังอย่างตั้งใจด้วยเป็นเรื่องที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน นายปุ่นเล่าว่า ผมก็คิดถึงเมียและลูกมากเพราะตอนนั้นลูกชายคนเล็กอายุสิบสามก็โตแล้วพอรู้ว่าจะได้ลูกเล็กๆอีกผมก็ดีใจในเมื่อมาตายทั้งลูกทั้งแม่อย่างนี้ผมก็เศร้าโศกเสียใจมาก จึงทำบุญเป็นการใหญ่เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้เมียและลูก เขานั่งนิ่งไปครู่หนึ่งนึกถึงความโศกเศร้าเสียใจเมื่อสามสิบหกปีก่อนแล้วจึงเล่าต่อ เมื่อนวดข้าวเสร็จผมก็ขายไปส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งผมถวายวัดโดยนำไปก่อเจดีย์ข้าวเปลือก แล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้แม่สะอิ่งทำเช่นนั้นก็ยังไม่หายคิดถึงลูกเมีย ตอนแต่งงานผมสร้างเรือนหอเป็นเรือนทรงไทยสองหลังติดกันแต่พอเขาตายผมก็ทนอยู่เรือนไทยไม่ได้เพราะคิดถึงเขาเหลือเกิน จึงย้ายมาอยู่เรือนปั้นหยาที่เคยอยู่กับพ่อแม่ต่อมาจึงรื้อเรือนหอไปสร้างกุฏิถวายวัด แล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้เขาอีกเป็นครั้งที่สอง ก็ยังไม่หายโศกเศร้า จึงไปปรึกษากับสมภารวัดเพื่อจะขอบวชสักหนึ่งพรรษา ก่อนแต่งงานกับแม่สะอิ่งผมเคยบวชมาแล้วสามพรรษาทำวัดเช้าเย็นได้สวดปาติโมกข์ได้แต่ไม่เคยเจริญวิปัสสนากรรมฐาน สึกออกมาแต่งงานแล้วผมก็ทำวัดสวดมนต์ทุกวัน แม่สะอิ่งเขาสวดมนต์ไม่เป็น ผมก็สวดเผื่อเขาเพราะรักเขามาก เมื่อชาติที่แล้วหนูสวดมนต์ไม่เป็นหรอกจ้าหลวงพ่อโยโสภควาก็สวดไม่ได้ พี่ปุ่นเขาสวดทุกวันจนหนูรำคาญแต่ก็ไม่กล้าว่าอะไรเขา พอไปตกนรกต้องทำวัดสวดมนต์ทุกวันโกนวันพระ แล้วยมบาลก็ให้หนูเป็นคนนำด้วยก็เลยสวดเป็น ไปเป็นเอาที่เมืองนรก สาวน้อยเล่าอย่างไม่มีปิดบังอำพราง ครับเดี๋ยวนี้แม่สะอิ่งเขาสวดมนต์เก่งเมื่อชาติที่แล้วเขาไม่เคยสวดมนต์เลย นายปุ่นรับรองคำพูดของภรรยาเก่า แล้วสมภารท่านว่าอย่างไรบ้าง โยมผู้ชายคนหนึ่งถามขึ้น ท่านก็แนะนำว่าไม่ต้องสวดปาติโมกข์ ให้ถือธุดงควัตรปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐานอยู่ในป่าช้า ฉันอาหารเวลาเดียว ผมปฏิบัติอยู่อย่างนี้ตลอดพรรษาและอุทิศส่วนกุศลไปให้แม่สะอิ่ง ออกพรรษาผมก็สึกใจคอสบายขึ้นกว่าแต่ก่อนมากในเวลาต่อมา พ่อผมก็ได้ไปสู่ขอแม่ทองคำให้มาเป็นภรรยาผมตอนแรกพ่อแม่เขาก็ไม่ยอมยกให้แต่ในที่สุด พ่อผมก็พูดเกลี้ยกล่อมเขาจนยอมตกลง ผมก็เลยมีลูกกับแม่ทองคำอีกห้าคน เวลานี้โตเป็นผู้ใหญ่ออกเหย้าออกเรือนกันไปหมดแล้ว ลูกชายคนโตซึ่งเกิดกับแม่สะอิ่งก็อายุห้าสิบสองแล้วครับ แล้วในเมืองนรกเป็นอย่างไรจ้าหนู สมภารวัดป่ามะม่วงถามภรรยาเก่าของนายปุ่น หนูรู้หมดเลยจ้าหลวงพ่อ เพราะยมบาลเขาคอยบอกอยู่ตลอดเวลา เช่นตอนที่พี่ปุ่นทำนาข้าวเปลือกไปก่อพระเจดีย์ ยมบาลก็บอกหนูว่าเขาลดโทษให้ยี่สิบปีหรือแปดสิบปีตอนรื้อเรือนหอไปสร้างกุฏิถวายวัดเขาก็ลดให้อีกยี่สิบปีเหลือหกสิบปี ยมบาลยังบอกอีกว่าตอนถวายกุฏิมีงานฉลองด้วยพี่ปุ่นพี่ปุ่นจ้างหมอลำกับหนังตะลุงมาเล่น จริงอย่างที่ยมบาลพูดหรือเปล่าโยม พระเจริญถาม จริงครับท่าน แต่ตอนแรกผมไม่เชื่อ คิดว่าเขาจะมาหลอกเอาสมบัติ นายปุ่นตอบเล่าต่อสิหนูฉันอยากฟัง นางแต้มบอกเด็กสาวหล่อนจึงเล่าว่า พอพี่ปุ่นบวชยมบาลก็บอกอีกว่า สามีเธอได้บวชในพระศาสนาและได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานอันเป็นกุศลสูงสุดจึงลดโทษให้อีกสี่สิบปีที่เหลืออีกยี่สิบปีนั้นอภัยให้ไม่ได้ เพราะมีโทษหนักสองประการคือ หนึ่ง ลักทองแล้วโยนความผิดไปให้ผู้อื่นเป็นเหตุให้เขาต้องถูกทุบตีได้รับทุกขเวทนา สอง ลักข้าวขโมยแม่พระโพธิ์ศพบาปมากอภัยให้ไม่ได้ คราวนี้คนเป็นพระรู้สึกเสียววาบเข้าไปถึงในหัวใจ เมื่อระลึกนึกถึงบาปกรรมที่ทำตอนเป็นเด็กท่านเก็บข้าวตกในนาแข่งกับนางเมา มารดาเด็กหญิงมะลิซึ่งตอนนั้น ยังญาติดีกันอยู่ท่านถามนางเมาว่า นะเก็บข้าวตกได้วันละเท่าไหร่ วันละกระพีกแล้วเอ็งล่ะ นางเมาย้อนถาม วันละสิบกว่าถัง ทำไมได้มากนักบอกข้ามั่งสิ จะยากอะไรล่ะนะ ก็เอาไอ้ที่เขามัดไว้เป็นฟ่อนๆสิ เอาใส่กระสอบเลย ข้าไม่เอาหรอกกลัวตกนรก ลักพระแม่โพสพต้องตกนรก นรกมีที่ไหนกันล่ะนะอย่าเซ่อนักเลย ยมบาลก็บอกว่าที่เหลืออีกยี่สิบปีหนูจะต้องชดใช้ อภัยให้อีกไม่ได้ หนูจะต้องชดใช้กรรมอยู่ในนรกนั้น พอครบกำหนด ยมบาลก็บอกว่าถ้าไม่อยากมาตกนรกก็จงอย่าก่อกรรมทำชั่ว และให้กลับไปเกิดในเมืองมนุษย์ ยี่สิบปีเพื่อใช้หนี้พี่ปุ่น ต้องให้สัญญาว่าจะปฏิบัติให้ได้สองข้อคือหนึ่งต้องรักษาอุโบสถศีลทุกวันพระสองต้องสร้างกุฏิกรรมฐานหนึ่งหลังราคาหนึ่งช่างไม่ขาดไม่เกินหากทำได้สองข้อนี้ก็ไม่ต้องกลับไปเมืองนรกอีก หนูก็ได้ให้สัญญาและได้มาเกิดเป็นลูกเตี่ยกับแม่ บ้านหนูอยู่ห่างจากบ้านพี่ปุ่นราวๆสองกิโลเมตรเตี่ยกับแม่ของหนูแต่งงานกันมาสิบห้าปีไม่มีบุตรตอนหนูเกิดนั้นเตี่ยอายุห้าสิบแม่อายุสี่สิบเขาก็ดีใจที่ได้ลูกหนูมาเกิดเป็นลูกคนจีนก็เลยผิวขาวหน้าตาอย่างนี้ชาติที่แล้วหนูผิวดำผอมเกร็งมีไฝเม็ดเบ้อเร่อที่ริมฝีปาก ยังมีรูปวาดอยู่ที่บ้านพี่ปุ่นซึ่งเขาให้ช่างมาวาดให้ในวันแต่งงาน คนเรานี่ก็แปลกนะจ้าหลวงพ่อ พอมาเกิดใหม่น่าจะรูปร่างหน้าตาเหมือนเดิม แต่กลับไม่เหมือนทั้งที่เป็นคนเดียวกัน แต่ชาตินี้หนูก็ยังมีไฝอยู่ที่ตำแหน่งเดิมเพียงแต่เม็ดเล็กกว่าชาติที่แล้ว หล่อนชี้ให้ดูไฝเม็ดเล็กๆเหนือริมฝีปากข้างซ้าย แล้วหนูระลึกชาติได้ตอนไหน นางแต้มอยากรู้ ตอนอายุสิบเอ็ดจ้ะ หนูก็บอกเตี่ยกับแม่ว่าหนูคือนางสะอิ้งเมียพี่ปุ่นหนูจะขอไปอยู่กับสามี เตี่ยกับแม่ก็ไม่เชื่อ หนูก็เซาซีทุกวันเขาก็พยายามทำให้ลืมชาติที่แล้ว โดยไปหาไข่หลงรังมาต้มให้กินหนูก็ไม่ยอมลืมอดีตชาติเพราะยมบาลสั่งมาว่าให้หนูมาใช้กรรมพี่ปุ่นพอหนูอายุสิบห้า เตี่ยกับแม่ก็เลยพามาบ้านพี่ปุ่น หนูก็จำชื่อลูกสี่คนได้หมด พวกเขาก็ไม่มีใครเชื่อ ลูกคนโตเขาก็ไม่เชื่อเพราะเขาอายุห้าสิบสองหนูอายุสิบห้าจะเป็นแม่เขาได้อย่างไร นางทองคำซึ่งนั่งฟังอยู่นานแล้วจึงเอ่ยขึ้นว่า ฉันเองก็ไม่เชื่อจ้ะไม่มีใครเชื่อเขาเลย ยิ่งพี่ปุ่นนั้นเขาคิดว่าตาแปะกับเมียเสี่ยมสอนลูกเพื่อจะมาเอาสมบัติแต่แม่สะอิ่งเขาก็เล่าหมดทุกสิ่งทุกอย่างเขารู้กระทั่งวันที่ฉันแต่งงานกับพี่ปุ่นแล้วก็มีลูกห้าคนคนไหนเกิดปีอะไรเขาก็รู้ ฉันก็ชักจะลังเล พ่อแม่เขาก็ตั้งชื่อให้ว่าอาหมวยเล็กเขาก็ไม่ยอมรับ บอกแต่ว่าเขาชื่อสะอิ่งฉันกับพี่ปุ่นก็ไม่ยอมเชื่อ แล้วทำไมตอนนี้ถึงยอมเชื่อล่ะ พระเจริญถาม ที่ผมยอมเชื่อเขาก็เพราะสายสะพายสองเส้นที่เป็นทองมั่นครับ คือพอเขาถามหาทองมั่น ผมก็บอกไม่รู้ว่าแม่สะอิ่งเขาเก็บไว้ที่ไหน เขาก็ถามว่าพี่ปุณโรงนายังอยู่ไหม ผมบอกไม่อยู่แล้ว ส่วนนาก็ได้แบ่งให้ลูกๆเก้าคนไปหมดแล้ว เขาก็ถามอีกว่าต้นกระทุ่มยังอยู่หรือเปล่า พอผมบอกว่ายังอยู่ เขาก็บอกว่าเขาฝังมันไว้ที่นั่น เลยชวนกันไปพิสูจน์ ผมจ้างคนไปช่วยขุดสองคน ก็พบทองอย่างที่แม่สะอิ่งเขาบอก ผมจึงยอมเชื่อ เขาก็บอกกับพ่อแม่ให้กลับไปอยู่บ้าน เขาจะขออยู่กับผมที่นี่ เพื่อทดแทนบุญคุณที่ผมช่วยเขา พอดีแม่ทองคำภรรยาใหม่ของผม เขาก็ไม่ขัดข้อง เขาเป็นภรรยาที่ดีมากครับท่าน นายปุ่นเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สมภารวัดป่ามะม่วง ถามนางทองคำว่า ถามจริงๆเถอะโยม หึงบ้างหรือเปล่าเนี่ย แม้ท่าน ฉันน่ะแก่แล้ว คนอายุปูนนี้มันนั่งหึงหวงกันมันผิดธรรมชาติ ถ้าฉันยังสาวยังแซ่ก็ว่าไปอย่าง ภรรยาใหม่ของนายปุ่นตอบ แล้วนึกยังไงถึงมาวัดนี้ ใครแนะนำมา อาตมายังไม่รู้เลยว่าโยมมาจากที่ไหน คุยกันมาตั้งนาน นายปุ่นจึงตอบว่า มาจากปากน้ำโพครับ คือบ้านผมอยู่ท่าตะโก พอแม่สะอิ่งเข้ามาอยู่ด้วย เราสามคน คือผม แม่สะอิ่ง และแม่ทองคำ ก็ปรึกษากันว่าจะไปสร้างกุฏิกรรมฐานที่วัดไหนดี ก็เลยพากันลงเรือ ล่องมาตามแม่น้ำเจ้าพระยา ล่องมาเรื่อย ก็มาเจอวัดที่เขาจะสร้างกุฏิกรรมฐาน พอดีมาถึงอินบุรี ก็พบชายคนหนึ่งชื่อลอ เขาบอกเขาเป็นลูกศิษย์ท่าน ตั้งแต่ท่านอยู่วัดพรหมบุรี ท่านสอนกรรมฐานด้วย แต่เดี๋ยวนี้ย้ายไปอยู่วัดป่ามะม่วงแล้ว ผมกับภรรยาก็เลยตามมานี่แหละครับ